楽しい日本語 ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
คุณฟูจิ โอ้โห ซื้อของมาเยอะแยะเลย ผมช่วยถือไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับ เกรงใจครับ ไม่เป็นไรครับ
ผมอยากช่วยจริงๆครับ ผมช่วยถือ
อ๋อไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
คุณฟูจิครับ
ครับ
ช่วยภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอย่างไรครับ
ช่วยนะครับ ช่วยภาษาญี่ปุ่นพูดว่าเทสึดาเทสึดา เทสึไดมาโชกะ แปลว่านะครับ ช่วยให้เอาไหมครับ เทสึดัตเตะคุดาไซ เทสึดัตเตะคุดาไซ แปลว่านะครับ ช่วยถือหน่อยครับ ช่วยถือหน่อยครับ 手伝う手伝う ช่วย 手伝いましょうか手伝いましょうか ช่วยให้เอาไหม手伝ってください手伝ってください ช่วยหน่อยครับ
ให้ผมช่วยเถอะครับนิดหน่อยก็ยังดีครับช่วยนี่ก็ยังดีครับช่วยถือนะโอเคนะครับ
อ๋อ อ๋อ โอเคครับโอเคครับโอเคครับ โหที่แท้ อยากจะอ่านหนังสือพิมพ์นี่นา
ลุ้นทุนการศึกษา 5,000 บาท พร้อมอุปกรณ์การเรียนจะเป็นของท่านที่บอกความหมายของคำคำนี้ได้ถูกต้องที่เบอร์ 02-653-1891 จ้า
楽しい日本語 ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
สนับสนุนโดยสถาบันสอนภาษาญี่ปุ่น TLS